อ่ะครับ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่ง เอ่อ ยามบ่ายๆนะครับ ยามบ่ายๆ กับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ ก็มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ กับบรรยากาศ ฝนฟ้าอากาศนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เมื่อวานนี้ฝนก็ตกนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ ตกตอนประมาณบ่ายสามโมงนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ครับ ท้องฟ้าก็สลัวสลัวนะครับ ครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ การทำเกษตรนะ การทำเกษตร อยู่บ้านนอกบ้านนาเรานะครับ ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ก็เดือนเมษา เดือนเม เดือน เดือนมีนา เดือนมีนานะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับ ก็ปีนี้ฝนก็มาเร็วกว่าทุกปี ฝนก็มาเร็วกว่าทุกปีนะครับ การทำเกษตรนะครับ ก็ ดูเอาครับเนี่ย นี่ก็เป็น สวนมันสำปะหลังนะครับ ที่ขุดไปแล้วนะครับ ก็ขายไปก็ ครับ ราคาก็ไม่ดีนะครับ ราคาก็ไม่ดี มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ การทำเกษตรนะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ การทำเกษตรนะ คือคนที่เขาปลูก พืชผลทางการเกษตรอะ ทุกวันนี้ อ่า จะถามว่ามีกำลังใจในการปลูกไหม บอกเลยว่า ไม่มีนะครับ ไม่มีกำลังใจในการ ปลูก ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพด หรือว่า พืชผัก อะไรก็แล้วแต่นะครับ อะไรก็แล้วแต่ครับ ถามว่ามีกำลังใจไหม ไม่มีนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องปลูกนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องปลูก เพราะว่า เรามีที่ดินอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกมันก็จะรกร้างนะครับ รกร้าง มันก็จะรกร้าง ถามว่า มีกำไรไหมในการทำการเกษตร ผมก็ ครับบอกเลยว่ามีครับ มีกำไรมี นะครับ กำไรอ่ะมันมีครับ แต่ถามว่ามีเยอะไหม ไม่เยอะ มีน้อยนะครับ มีน้อย ได้กำไรน้อยนะครับ กำไรน้อย ครับ เอ่อ หักต้นทุนหักกำไรแล้ว ก็ แทบจะไม่เหลือนะครับแทบจะไม่เหลือแต่ก็มีอยู่ครับพอมีอยู่ครับ แต่มันไม่พอที่ว่า อย่างอาชีพอื่นอะอย่างอาชีพอื่นที่เขาไปรับจ้างกัน บางคนก็ไป เกาหลีญี่ปุ่นไปประเทศไปต่างประเทศอะไปต่างประเทศเขาก็ มีเงินมีทองกันนะมีเงินมีทองกันอันนั้นก็ เขาก็ไป เอาไป รับจ้างที่ต่างประเทศเนาะ ครับ ก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้นะครับ ก็เอาเงินมาลงทุนกับ ก็กลับมาก็เอาเงินมาลงทุนที่บ้านเรานะลงทุนที่บ้านเรา ซื้อที่ซื้อทางเพื่อที่จะทำการเกษตรครับ การเกษตร ก็ถ้าเกิดว่าไม่วางแผนดีๆก็จะวนกลับมาที่เก่านะครับ วนกลับมาที่เก่าครับ คือการปลูกมันปลูกข้าวโพด ปลูกลำไยวนกลับมาที่เก่านะครับ เกิดมานะครับ ก็ ไม่ระวังดีๆครับไม่บริหารดีๆก็ ก็อาจจะนะครับ อาจจะเงินที่มีก็อาจจะหมดนะครับเงินทุนนะนะ ทุนที่มาทำก็อาจจะหมดนะครับ เพราะว่าการเกษตรอ่ะ การเกษตรมัน มันกำไรน้อยนะครับมันกำไรน้อยมันกำไรน้อย แต่อนาคตข้างหน้า <coughs> ผมว่า ไม่รู้ว่าการเกษตร <coughs> ในบ้านเรามันจะไปรอดหรือเปล่านะผมมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างคนที่ทำการเกษตรปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ นะครับคนที่สูงอายุนะคนที่สูงอายุแล้วนะครับ ลูกหลานก็ไม่ค่อยมีใครสานต่อครับ ไม่มีใครสานต่อครับ คือที่ทำกินเราอะมีครับแต่ว่าไม่มีใครมาสานต่อ นะครับส่วนใหญ่ก็จะให้พ่อกับแม่นะครับ ที่ทำอยู่กับ สองคนตายายนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ทำก็ทำเยอะด้วยนะครับบางทีก็ไปจ้างอีกอะไรอีกก็ บางครั้งก็ขาดทุนนะขาดทุนนะครับ บางครั้งก็ขาดทุนนะครับ อย่างผมนี่ก็เป็นเกษตรรุ่นใหม่ครับมาลองทำ อะไรพวกนี้ดูนะครับปลูกมันปลูกข้าวโพดนะครับ ก็มาทดลองทำดูนะทดลองทำดูก็รู้สึกว่า กำไรมีนะครับกำไรมีแต่ว่ามันมันมีน้อยนะครับมันมีน้อย มีน้อยจนแทบจะไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะหากินกับแค่พวกนี้ หากินกับมันสำปะหลังหากินกับอะไรพวกนี้ ก็ บางปีมันก็กำไรดีบางปีมันก็ขาดทุนนี่แหละครับ มันฝากชีวิตไว้กับมันไม่ได้นะครับ ฝากชีวิตไว้กับเกษตรไม่ได้นะครับกับพืชอ่า อ่าพืชพวกนี้ไม่ได้นะพวกมันพวกข้าวโพดพวกลำไยอะไรพวกนี้นะครับ ครับเราต้องมีอาชีพ อย่างอื่นเสริมนะมีอาชีพอย่างอื่นเสริมนะครับ ครับ ก็ อ่ะ ก็มานะครับ ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆก็พูดคุยไปเรื่อยเปื่อยนะผมอะ ก็ ครับ มานั่งดูก็ เพื่อนๆว่าจริงไหมนะครับจริงไหมที่ผมพูดอะครับก็ นะครับ อยากจะบอก นะครับว่าเป็นแบบนี้นะ ที่เห็นนี่ก็เป็น ตอของมันสำปะหลังนะครับที่ตัดเอาหัวไปแล้วนะครับตอมันก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วก็รอการไถกลบ รอการไถกลบ แล้วก็ยกร่องแล้วก็ปลูกใหม่นะครับวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้แหละครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ กับขอลาเพื่อนไปนี่ก่อนนะครับสวัสดีครับ